เช็คอิน
Right now, right here.
ที่ HITZTHAILAND
โอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนี้พี่บอยฮอตมากนะครับ มีแต่หนุ่มหน้าตาดีๆ มาเช็คอินด้วยนะครับ วันนี้โอ้โห แฟนคลับรอกันอยู่ใช่ไหมต้อนรับกันเลยดีกว่านะครับ น้องโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับผมยา
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีโฟร์ทด้วยนะฮะ
ครับผม
เจอกันครั้งแรกเลยทีเดียวพี่บอยตกใจในความใสของน้อง
อ๋อครับ
หน้าตาดีมากเลยอ่ะคุณผู้ฟังงานละเอียดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นอยากเห็นหน้าน้องไปดูใน
ขอบคุณครับ
Facebook Live อย่างด่วนเลยทีเดียวครับ มาต้องบอกว่าวันนี้เอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากพี่บอยด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงแรกในฐานะศิลปินของ Rise Music ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพอมาเป็นแบบศิลปินเต็มตัวความรู้สึกของเรา
ครับก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่า คนเนี่ยจะรู้จักในฐานะแบบว่านักแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยแบบว่าผมเล่นเล่นซีรีส์มาครับ ชื่อแฟนผมเป็นประธานเรียนครับ ก็ พอได้มาลองทำตรงนี้ครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้ลองอะไรใหม่ๆอะไรครับ
มันต่างกันไหมโฟร์ทระหว่างแบบเป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้มาเป็นนักร้องแบบเป็นจริงจังเลยนะ
ครับก็ถามว่าต่างไหมก็ต่างนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ต่างขนาดนะครับ ผมว่ามันคล้ายๆกันตรงที่แบบว่ามันเป็นผลงานที่เราผลิตออกมาให้คนดูดูอะไรเงี้ยผมคิดว่า
อืม
มันคือตัวผมอะไรเงี้ยออก
ครับ
ทำผลงานให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยก็ ต่างกันตรงที่แบบว่าร้องเพลงกับเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยครับต่างแค่นั้นครับใช่
โอเคนะฮะวันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากพี่บอยเอ่ย
เพลงCandidate ครับชื่อเพลงภาษาไทยว่าเทคะแนนครับ
เทคะแนนนะครับอ่ะแล้วคอนเซ็ปต์ของเพลงนี้ให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์เพลงนี้ครับจะเป็นสมมุติว่าผมเนี่ยชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยช่างแบบว่าช่างสวยเหลือเกินช่างแบบว่าเป็นดาวเหลือเกินแบบว่ามีคนมาจีบเยอะมีคนรุมล้อมเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมขอเป็น
อืม
แบบว่าตัวเลือกของเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นขอหนึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
หน้าตาขนาดนี้เนี่ยขอเป็นแค่หนึ่งในแคนดิเดตอีกเหรอครับเนี่ยโหสุดมากเลยอ่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยผ่านงานร้องเพลงมาแล้วใช่ไหมฮะซิงเกิลนั้นชื่ออะไรนะ
ครับผม ชื่อว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักครับใช่
มันต่างกันยังไงบ้างครับผมโฟร์ท
ต่างครับเพราะว่าเพลงที่แล้วออกจะแนวแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยครับแต่ว่าเพลงนี้ก็น่ารักแหละแต่ว่ามีท่าเต้นเข้ามาทั้งเพลงเลยครับใช่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ครับผมได้ข่าวว่า เต้นตั้งแต่แบบวินาทีแรกจนถึงจบเพลงเลย
ใช่ครับ
คือปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับแบบเพลงก็จะมีท่อนฮุกท่อนจำ
ใช่ครับ
เราก็จะแบบจำแต่ท่อนฮุกมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ข่าวว่าเพลงนี้คือเต้นแบบเยอะมาก
ใช่ครับเพลงนี้เต้นเยอะมากครับเพราะว่าอยากเต้นเองด้วยครับอยากลองแบบว่าทำอะไรใหม่ๆดูอะไรเงี้ยครับใช่
คือโฟร์ทที่มีพื้นฐานการเต้นอยู่แล้วใช่ไหมลูก
ก็
หรือมาฝึกเอาใหม่
เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าครับ
ว้าจริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ปกติแบบว่าแต่ก่อนไม่ค่อยไม่เคยเต้นไม่เคยร้องเพลงเลยครับใช่
ครับนะฮะ ถ้าเต้นยากไหมอ่ะคือแบบปกติเวลาแบบศิลปินออกซิงเกิลมาใช่ไหมเราก็จะไปดูตามTikTok หรือว่าตาม media ต่างๆโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยแล้วก็จำท่าเต้นมาอย่างเพลงนี้เทคะแนนเนี่ยจะมีท่าจำให้ได้แบบได้เต้นตามอย่างนี้แล้วบ้างหรือเปล่าครับโฟร์ท
อืม มีครับถามว่ายากไหม ก็สำหรับผมอะยากนะแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชั่นแบบว่าย่อส่วนก็คือแบบว่าลง TikTok อะไรเงี้ยปกติช่วงนี้แบบว่าเขากำลังฮิต TikTok กันใช่ไหมครับก็จะมี่เวอร์ชั่นแบบว่าน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ลองเต้นตามครับผมก็
อ่าใช ครับ
เดี๋ยวจะลงใน TikTok ให้ทุกคนได้ไปเต้นตามกันนะครับ
อ๋อเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะลง
ถ้าอยากดูเดี๋ยวนี้อะได้ปะ
ได้สิ
<laughs> เดี๋ยวให้น้องตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
คือจะให้สอนพี่บอยปกติเวลาศิลปินมาเนี่ยเวลามันมีเพลงท่าจำก็จะสอนพี่
อ๋อได้ครับ
และพี่จะมีพื้นฐานในการเต้นแบบดูครั้งเดียวจำได้เลย
โอ้โห
เชื่อไหม
เชื่อครับเชื่อครับ
โอ้ชื่อคุณง่ายนะเราอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับได้ข่าวว่าเพลงนี้นอกจากจะมีท่าเต้นที่แบบเยอะมากแล้วเนี่ยยังมีท่อนแรปอีกด้วย
<laughs> ใช่ครับมีท่อนแรปด้วยครับ
ครับผม คือมาแบบ ใส่เต็มทั้งเต้นทั้งแรปเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นเพลงสนุกสนุกครับก็เลยอยากแบบว่าใส่มาทุกอย่างเลยให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่าฮะ ใครเป็นคนแบบแต่งท่อนแรปให้ได้ร่วมงานกับใคร
ท่อนแรปครับพี่แกงส้มครับเป็นคนแต่งพี่แกงส้มเดอะสตาร์ครับ
อ่าฮะก็เจ้านั้นก็แนวนั้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็ช่วย ใช่ครับ
ครับแล้วเราแรปเองเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับแรปเองครับเสียงผมเอง
โอ้ เนี่ยจะชงต่อว่าไงรู้ป่ะ
<laughs> ทำไมครับ
เดี๋ยวต้องเต้นโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวต้องแรปโชว์อีกรู้ป่ะคือมาที่นี่ต้องแบบโชว์ความสามารถเยอะมากจริงโฟร์
อืม ได้เลยครับ
นะฮะไอ้ท่อนแรปเนี่ยนะฮะคือพี่แกงก็เป็นคนแต่งนะครับคือแบบพอแต่งมาพอเราเห็นเนื้อแล้วเนี่ยนะฮะเนื้อแรปเนี่ยนะฮะมันแบบเป็นไงบ้างคือชอบเลยหรือเปล่าแล้วต้องฝึกนานไหม
ครับก็ฝึกฝึกครับได้ยินมาแล้วก็ฝึกเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วนิดนึงเพลงมันจังหวะเร็วๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าฟังบ่อยหน่อยแล้วก็ร้องออกมา
นะครับอ่ะ MV บ้างดีกว่า คือเราสายนักแสดงอยู่แล้วก็คิดว่าง่ายเนอะสำหรับ
ใช่ครับ ครับ
MV การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มาใน่รูปแบบไหนเพลงมาลักษณะแบบนี้เต้นแบบนี้
ครับก็อย่างที่ผมบอกครับก็เป็นแนวอ้อนๆอะไรเงี้ยว่าเออ ไหนๆก็เป็นแคนดิเดตของเธอแล้วอะไรเงี้ยขอเป็นที่หนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยที่หนึ่งในใจเธอได้ไหมอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ
ออก MV ก็จะออกแนวแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนผมมาหาเสียงครับมาหาเสียงแบบว่า
ครับ
มา ขอความรักจากแบบว่า ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับใน
ครับ
MV อะไรเงี้ยครับใช่
on air ไปหรือยังอ่ะลูก
ไปแล้วครับเมื่อวานครับเมื่อวานเลย
ยอดวิวเป็นไงบ้างอ่ะลูก
ตอนนี้น่าจะใกล้300,000วิวแล้วครับใช่
นี่เพิ่งเมื่อวานเองเหรอ300,000แล้วเหรอ
ใช่ปล่อยตอน6 โมงเย็นครับใช่
โอ้แฟนคลับเยอะมากเลยนะฮะออกมาแบบ feel good ดูแล้วแบบแอบยิ้มตาม
ใช่
และโฟร์ก็แสดงเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับผมอ่ะพี่บอยถามย้อนกลับอีกนิดหนึ่งนะครับ เทคะแนนเนี่ยเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างกับซิงเกิลนี้แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกในภายใต้ Rice Music ด้วย
ถ้าส่วนร่วมครับ
Riser Music นะครับแบบสะดุ้งจ้ะโอเคครับ
Riser Riser ครับก็มีส่วนร่วม ตอนแรกที่จริงเพลงนี้ยังไม่มีท่าเต้นครับก็จะมีเพลงออกมาให้ได้ฟังแล้วก็ได้ไปฝึกครับแล้วก็ผมก็นั่งฟังเพลงแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันน่าจะต้องมีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกพี่แกงส้มว่าพี่แกงส้มครับขอท่าเต้นเลยได้ไหมขอแบบว่าเต้นทั้งเพลงเลยได้ไหมอะไรเงี้ยผมอยากลองเต้นดูอะไรเงี้ยว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ อืม โอเคนะฮะก่อนที่เราจะได้ดูท่าจำเล็กๆนะครับแบบหยอกๆกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ท่อนแรปด้วยเนี่ยนะฮะพี่บอยขออนุญาตให้น้องโฟร์ทนะครับตอบคำถามจากทางบ้านนะครับแฟนคลับเราเยอะมากจริงๆนะฮะส่งมาคัดมาแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
น้องโฟร์ทเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยตอนนี้มาเป็นนักร้องอีกเนี่ยอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยอยากทำอะไรอีกนอกจากนี้คะนี่
อ๋อ ถ้าอยากทำอะไรอีกครับ
ครับ
เกี่ยวกับเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไงคือแบบนักแสดงก็เป็นแล้ว
อ๋อนักร้องก็เป็นแล้ว
นักร้องก็มีผลงานมาแล้วนอกจากนี้จะเห็นบทบาทอื่นของพี่โฟร์ทอีกไหมคะ
ที่จริงอ่ะผมความฝันของผมอีกหนึ่งอย่างคือการเล่นหนังเลยครับ
อืม อ่า
ภาพยนตร์ บนจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยเป็นความฝันของผมเลยแล้วก็
ครับ
อยากอยากอยากได้โอกาสลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่
เพราะตอนนี้ซีรีส์ก็ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมแบบหนักหน่วงมากๆนะครับประสบความสำเร็จตอนนี้เพลงก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวรอดูจะได้ดูน้องโฟร์ทในแบบว่าจอภาพยนตร์หรือเปล่านะฮะทั้งร้องเพลงทั้งงานแสดงแล้วก็ยังเรียนอยู่อีกนะฮะอยากรู้ว่าน้องโฟร์ทเนี่ยแบ่งเวลายังไงคะ
ที่ผ่านมาแล้ว ครับ
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
ก็แบ่งไม่ค่อยได้หรอกครับเอาแบบว่าสารภาพตามตรง ก็ไม่ได้แบ่งเวลาเก่งขนาดนั้นครับแต่ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ได้ดีครับให้ได้โอเคครับก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยครับแต่ว่าก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นะครับเราก็ดูเป็นเรื่องๆไปเนาะแต่ว่าจริงจังทุกเรื่องทั้งเรื่องเรียนเรื่องงาน
ใช่เป็นเรื่อง ใช่แล้วก็แบบว่าจัดลำดับความสำคัญให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้เราอยากให้ความสำคัญกับเรื่องไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้งานเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากให้ความสำคัญกับ
อ่าฮะ โฟกัสไปตรงนั้นก่อน
ใช่ครับ
นะครับโอเคทุกคนรู้ว่าน้องโฟลตเนี่ยนะครับชอบกินผักมากๆเลยแนะนำผักที่น้องชอบให้ได้รู้จักกันสัก 2-3 ชนิดหน่อยได้ไหมคะอ๋อชอบกินผักเหรอลูก
ครับผมชอบกินผักครับ
อ๋อโอเค ผักชนิดไหนที่แบบว่าชอบทานมากที่สุดครับ
ผักที่ชอบทานนะครับผมชอบ
อืม
อย่างแรกเลยคือแตงกวาครับผมชอบกินแตงกวามาก
อ๋อแตงกวานะครับบางคนเหม็นเขียวไงบางคนเขี่ยทิ้งแต่โฟร์ชอบกินอย่างนี้
ใช่ ใช่
โอ้เก่งมากเลยอ่ะมีอะไรอีกบ้างอ่ะ
อ่า แตงกวาแล้วก็น่าจะเป็นพวกผักที่มันเป็นสลัดอะไรเงี้ยครับชอบกินใช่
นะฮะ รู้จักลูกเหลียงไหมกินลูกเหลียงเป็นบ้างลูกเนียงอย่างเงี้ย
ลูกเหลียงอะพี่ <laughs> ลูกเหลียงคืออะไรครับ
ต้องไป search ต้องไปลองกินคนชอบกินผักต้องฝึกกินพี่บอยให้ 3อย่างเลย1ลูกเหลียง2ลูกเนียง3สตอลองดูรอย
อ่า อ๋อ
อ่ะน้องงงนะฮะ
ร้อยร้อยจังหู้เลยครับ
รอยจังวู้ปะนันเลยเนาะ นอกจากโฟร์จะมียิ้มคอหมูย่างแล้วยังมียิ้มเมนูอื่นๆอีกไหมคะนี่ยิ้มคอหมูย่างนี่เป็นชื่อแฟนคลับของเราใช่ปะ
อ่า เป็นเขาเรียกว่าเป็น <laughs> แฟนคลับคิดขึ้นมาครับว่าเออยิ้มแบบนี้คือยิ้มคอหมูย่างอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็งงเหมือนกันพี่ฟังแล้วพี่งงไหมครับหรือเขา
อ๋อ นี่งงไงก็เลยต้องให้เจ้าตัวเป็นคนตอบเอง
ผมก็งงเหมือนกันตอนแรกผมก็งงเหมือนกันยิ้มคอหมูย่างคืออะไรอะไรเงี้ย
อ่าฮะแล้วตอนนี้รู้หรือยังว่ามันคืออะไร
รู้แล้วครับมันคือแบบว่ายิ้มตอนนั้นผมทำอะไรอยู่สักอย่างไม่รู้แล้วยิ้มแล้วก็ขยิบตาไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า
แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นต้องเป็นคอหมูย่างด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
แต่มันก็เป็นคำหนึ่งที่แบบว่าเนาะมันผ่านหูมามันผ่านตามาแฟนคลับก็เลยถามยังมียิ้มเมนูอื่นอีกไหมคะเขาทำอย่างเงี้ย
อ่าใช่มันติดนะใช่มันติด อ๋อ
อ่าฮะ
ตอนนี้น่าจะยิ้มสตอใช่ไหมครับตอนนี้
ยิ้มลูกเนียงเนี่ย
<laughs> ยิ้มลูกเนียง
ได้อยู่นะ
ยิ้มลูกเนียงครับ
ยิ้มลูกเนียงแข่งกับยิ้มคอหมูย่างนะฮะแต่ฟลุตเวลาแบบเรามองหน้ากันเวลาเราคุยกันเนี่ยแล้วก็ยิ้มเนี่ยมันละลายจริงๆเลยนะ
โอ้โห
พี่เนี่ยแบบเหมือนวันนี้พูดติดๆขัดๆมากเพราะยิ้มน้องมีเสน่ห์มากจริงๆคุณผู้ฟังครับนะฮะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อยากให้โฟร์นะครับลองหาเสียงโปรโมตตัวเองหน่อยนะครับนะฮะแฟนคลับจะได้เทคะแนนให้นี่เขาบอกมาว่าอย่างนี้อ๋อคือเทคะแนนมันจะได้แบบไปพ้องกับซิงเกิลนี้ของเราก็เลยอยากจะแบบให้หาเสียงนิดนึงนะครับ
อ๋อครับ หาเสียงนะครับครับก็โฟร์โฟร์นะครับเบอร์4นะครับสามารถเลือกได้นะครับผม ปกตินะครับไม่ค่อยเป็นตัวเลือกของใครนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเธอแล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวเลือกของเธอนะครับ
โอ้ตายแล้วอ่ะตบมือจ้าปกติโฟร์ไม่ได้เป็นตัวเลือกของใครแต่วันนี้มอบหัวใจเป็นเรื่องของเธอ
ใช่
ร้ายกาจมากเลยนะเราอ่ะเสน่ห์พราวมากเลยนะ
ไม่เปล่า
ปีนี้จะได้เห็นโฟร์แบบว่ามีผลงานอื่นอีกไหมนอกจากผลงานเพลง มีซีรีส์อีกไหมจะมีคอนเสิร์ตอีกไหมหรือว่าอะไรยังไง
มีครับ มีครับมีซีรีส์ครับชื่อซีรีส์ว่า My Love Make Up ครับเขียนรักด้วยยางลบครับ on air ที่ช่อง GMMTV ครับใช่
เพราะฉะนั้นก็แฟนคลับก็ติดตามกันได้และเพลงล่ะครับนอกจากปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาแล้วเนี่ยเทคะแนนเดี๋ยวพี่บอยจะได้ฟังหรือว่าคุณผู้ฟังจะได้ฟังแบบเพลงอื่นต่ออีกมามะมีโปรแกรมจะแบบว่ามีซิงเกิลต่อไปหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนครับพอได้เป็นแบบว่าศิลปินในค่าย Riser Music ก็จะเป็น เพลงและปีนี้ก็จะได้ฟังตลอดทั้งปีเลย
จริงอ่ะ
จริงสิผมจะโกหกพี่ทำไม
โอเค โอ้เกลียดมากเลยอ่ะหันมาแล้วก็พูดจาหยอดหยอดอย่างเงี้ยละลายนะอย่าทำบ่อยนะ แถวนี้ว้าวุ่นนะจ๊ะ
ครับผม
โอเคอามาตะกี้พูดไว้ว่าจะสอนพี่บอยเต้นนะครับถ้าจำเพลงเทคะแนนนะพี่พร้อมมากแล้ว
ครับผม ครับผม
<laughs> มันต้องทำยังไงบ้างต้องอยู่ทางนี้ต้องอยู่ทางนี้
อาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ยากเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะ
ไม่ยากจริงหรือเปล่าไม่ยากสำหรับโฟร์แต่ยากสำหรับพี่หรือเปล่า
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวผมเต้นให้ดูก่อนก็ได้ว่า
โอเคโอเค
เป็นท่อนฮุกครับ
ครับ
ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ OA 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ นโยบายและคือ how to make you smile เธอเรียกหาจะไป on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
โอเคอ่ะตบมือจ้า ดูง่ายเนาะแต่พี่ไม่ทำนะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากครับ
เออเนาะอ่ะเดี๋ยวแฟนคลับที่กำลังชมไลฟ์อยู่นะครับ เอาท่าเต้นท่านี้นะฮะไป cover กันต่อได้เลย
ครับผม
จะมีแบบ challenge มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่า
มีครับมีใน TikTok ก็จะมี challenge ครับเป็นว่า candidate ครับใช่
อ่าฮะ โอเค ก็ไป search คำว่า candidate หรือว่าเทคะแนนได้เลยใช่ไหมโอเคฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะ มาไอท่อนตะกี้คือท่อนฮุกใช่ไหมมันคือท่อนแรปหรือเปล่า
ใช่ครับ ยังไม่ใช่ท่อนแรปครับ
ครับผมอยากฟังแรปมาได้ป่ะ คือจัดให้พี่สักดอกได้ไหมโฟร์
จะได้พี่สักดอกแล้ว
ใช่พี่รออยู่ไหนๆก็ไหนๆละนะฮะเอาแบบเต็มชุดใหญ่ผลไม้รวมไปเลยลูก
ครับผม
<laughs> โอเค
ครับผม
3 2 1อ่ะตบมือจ้า
อ่า โอเคความสุขของเธอนั้นเป็นจุดยืนหลัก number one ในใจเคยเอาใจทั้งเย็นและเช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกจะดูไปนโยบายและเลิกจริงๆคือ everything you say อาจจะไปไหนใช่ไหม เดี๋ยวฉันรับไปส่งให้นะพร้อมรับฟังและแก้ปัญหา Every time จะอยู่ข้างเธอทุกเวลา
โอ้โหตบมือเลิศมากอันนี้คือแกงส้มเลยนะมาลายนี้เนี่ย
ขอบคุณครับ ครับพี่แกงส้มครับ
แจ๋วมากจริงๆนะฮะ โห เวลาผ่านไปไวมากๆเลยอยากคุยต่อนะครับ แต่เชื่อเหลือเกินว่าซิงเกิลต่อไปเราจะคงจะได้คุยกันอีก
ครับผม
เพราะดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีมาอีกหลายซิงเกิลเลยทีเดียว
ได้ครับ ครับ
ติดตามน้องโฟร์ได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ครับติดตามได้ที่IG ก่อนแล้วกันครับฝากแฟนๆนะครับที่ไม่รู้จักผมนะครับก็ IG นะครับสามารถ search ได้นะครับ fourth.ig นะครับผมแล้วก็ ผมอยู่ใน GMMTV นะครับก็สามารถไปติดตามใน GMMTV ได้ครับปีนี้จะมีซีรีส์แล้วก็มีเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับฝากด้วยนะครับโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะเปิดเพลงเทคะแนนนะครับ เราจะฟังพร้อม ๆ กันนะครับ เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็อยากให้จะเป็นแบบสวมรอยเป็นหน้าที่ดีเจส่งท้ายเข้าเพลงเพลงนี้ให้กับพี่บอยนิดหนึ่งนะ
โอ้โห
โอ้ยยิ้มคอหมูย่างว่ะโอ้ยยิ้มลูกเหรียงยิ้มลูกเหรียง
โอ้ยชีวิตนี้ผมอยากลองเป็นดีเจมานานแล้วครับพี่บอยใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม เออต้องทำความรู้จักกับพี่บอยเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายทอดวิชาให้
ได้เลยครับผมได้เลยครับ
โอเค นะอย่ายิ้มได้ไหมครับ <laughs> เอามาเดี๋ยวเราจะฟังเพลงเทคะแนนพร้อมๆกันแบบเต็มๆเวอร์ชันนะครับให้น้องโฟร์ทนะครับพูดเข้าเพลงให้พี่บอยนิดหนึ่งครับ
ครับเพลงนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังเป็นตัวเลือกของใครนะครับผมสามารถส่งไปให้คนที่คุณคิดว่าเขาจะเลือกคุณนะครับผมคุณนี่ก็คือที่หนึ่งในใจเขานะครับก็สามารถไปฟังเพลงได้นะครับเทคะแนนครับ
โอเคขอบคุณน้องโฟร์ทนะครับว่างๆมาหาพี่บอยอีกนะขอให้ปังๆๆนะครับไปฟังเพลงพร้อมกันครับเทคะแนน
ได้เลยครับผม
His Check In
Right now, right here.
ที่ His Thailand.